สวัสดีคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ The Epic Shooting Cast Game นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีลง mod mod Minecraft ซึ่งเป็น mod ผ่าพิภพไททันนะครับ ซึ่งเป็นการ์ตูนที่กำลังฮิตตอนนี้นะครับผม อ่านะครับก่อนก่อนอื่นนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ ซึ่งก็คือจะเป็น Minecraft อ่าจะเป็นตัวเนี้ยตัว run mod เนี่ย นะครับอ่าเนี่ยเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนตั้งแต่ลง Minecraft ยันใส่ mod ใส่อะไรเลยครับเนี่ยอ่านะครับ แล้วก็ไออันนี้ด้วยครับ ซึ่ง นะครับอ่าก่อนอื่น นะครับอ่านี่เดี๋ยวเดี๋ยวทำตั้งแต่ต้นยันปลายให้ดูเลย ลบก่อนลบลบ อ่านะครับก่อนอื่น อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว ลองชิปเจ เดี๋ยวยังไม่ลบออก อ่า นะครับ ก็ไอ้ใครทักไกหน้ามาเนี่ย อ่านะครับก็ เนี่ยมาค่ะอ่าไอ้เจ้า mod ตัวเนี้ยอ่านะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์อันนี้ไปเลยนะครับชอบสั่นไก่หน้ามาเนี่ย อ่านะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ไอ้เจ้านี้ไปเลยเนี่ย อ่านะครับ เดี๋ยวแม่งใครชอบใคร ใครชอบใครชอบทักมาเออเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ตรงลิงก์ไปเลยเอ้ย เนี่ยเดี๋ยวผม เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไปเลยจะย้ำอะไรนักหนาแล้วก็อ่า นะครับอ่าเดี๋ยวทำต้นกันไปเลยโอเคย้ำอีกทำไมวะเนี่ย อ่านะครับซึ่ง อ่าเราจะมาโหลดแนะนำว่าให้โหลดจากเอ่อให้ให้โหลดแค่ตรงหกจุด ตั้งแต่ไอ้เจ้าชื่อ mod นี้แล้วก็เป็นหกหนึ่งนะครับ ให้กดโหลดนี้ไปแล้วมันทักมาทำมะเขืออะไร อ่าเดี๋ยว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 ในฐานะไม่อยู่ระบบกัน อ่าโอเคโอเคนะครับก็เนี่ยอืมโหลดหก เนี่ยโหลดอันนี้นะครับ เพราะว่าเนี่ยอ่าเนี่ยอันอื่นเนี่ยมันใช้ไม่ได้โอเค เข้าใจแล้วนะโอเคโอเคเออโอเค ส่วน อ่าครับ เราก็กดจึกไป ดาวน์โหลดเลยครับ นะครับโอ้ชื่อหนาชิบหาย แล้วก็ไอ้เจ้า Minecraft อันนี้นะครับ อ่า อ่านี่ นะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะมาสาธิตตั้งแต่ install ตอนต้นเลยดีกว่านะครับ ซึ่งตัวซึ่งนะครับ ตัวเกม แป๊บนึง ซึ่งตัวเกม Minecraft นี่ผมใช้ หนึ่งจุดสอง เอส เค วี เป็นตัวเกมภาษาไทยนะครับ กดรันไปเลยครับ กดต่อไป กดต่อไป พอต่อมาก็นี่ทุยไม่ใช่นะครับ กดต่อไป ต่อไปเริ่มตกลงโอเคครับ กดยกเลิกนะครับ โอเค รู้ รู้แล้วเข้าใจแล้วนะ โอเคครับ ต่อไปก็เข้าไปที่ A P P D A T A App Data นะครับ เข้าไปที่ App Data เสร็จแล้วก็กดเข้าไปที่ Minecraft แล้วหาบินเหาะเหาะบินบินนั่นแหละครับ แล้วก็ไปที่ Minecraft คลิกขวา อย่า อย่าคลิก อย่าคลิกซ้ายเข้าไปเฮ้ย อย่าคลิกซ้ายไปนะครับ กดคลิกขวา Open with นะครับ ใครใช้วิน ใครใช้ WinZip ก็ใช้ WinZip ใครใช้เวลาก็เวลาไปนะครับ อ่า ผม อ่า อย่างผมใช้เวลาก็ Open with WinRAR นะครับ เอ่อ with Word อะไร อ่า นะครับ ดาวน์โหลด อ่า นะครับ ก็เปิดสองอันนี้ขึ้นมาครับ อันนี้เป็นจะเป็น mod Titan อันนี้จะเป็นไอตัวรัน รัน mod นะครับ อ่า นะครับ อ่า เอ้ย เดี๋ยว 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 เออ เราเข้า Minecraft ก่อน เราเข้า Minecraft ก่อน Enter เกมครับ เฮ้ย เดี๋ยวดิ เฮ้ย เดี๋ยวดิ อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวไปลบ ไปลบตัวเกมอันก่อน มานะครับ อืม นะครับ อืม ลบก่อน ลบก่อน บอกกันทำไมต้นยันปลายลืมลบตัวเกมอีก โอ้ เซ็ง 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 เออ เร็ว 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 อ๋อ อะไรวะ อะไรวะ อ๋อ เปิด เปิด WinZip ค้างมันอยู่ มานะครับ ลบ ลบทิ้งไปเลย Shift delete enter อ่า นะครับ ลบไปแล้วนะครับ ต่อมาเข้าที่ เอ่อ ลง ลงใหม่ก่อน โอ้ย ลืมลบ อืม นะครับ เหมือนเดิม ใช้ เอส เค วี อ่า ต่อไปเริ่ม ยกเลิก อ่า โอเค เสร็จแล้วก็เปิดมาเข้ามาหนึ่งรอบ Enter Game อ่า นะครับ พอ Minecraft มาก็ปิดไป ความจริงไม่ต้องเปิด Minecraft นะ ผม แต่ผมจะเปิดครับสไตล์ของผม App Data แล้วก็เปอร์เซ็นต์อีกทีนึง โอ้ย แถมมาอีก สองเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ย นะครับ เข้าไปที่ bin นะครับ แล้วก็เปิดมาครับด้วย WinZip หรือ WinRAR ของคุณเนี่ยแหละครับ อ่า นะครับ แล้วก็เนี่ย เปิดอันนี้ขึ้นมาก่อน นะครับ อ๋อนะครับ แล้วก็เอานี้ออกก่อน เอาออกไม่ออกก็ได้ตามใจ แล้วก็รอมันแตกไฟล์ นะครับ อ่านะครับ ตามนโยบายเพลงครับ เรา เราไปฟัง เราไปฟังเพลงก่อน ใครขออะไรมาก็ไปเอาที่ใต้ดิเดี๋ยวผมจะส่งมาให้ใต้ description นะครับ อ่า โอเค ที่ Winamp นะครับ นานเว้ย เอ้ย ช้าเว้ย อ่า นะครับ อืม เร็วๆเซ่ เออ มาแล้ว แล้วก็ ก็กดคาราบาวเพลง อ่า กดโอเคไปเลย มันขึ้นมากดโอเคไป อ่า นี่ มันฟัง Resident ไม่อยู่ อ่า โอเค เอาละครับ ปักหมุดไว้ก่อนนี่ ปักหมุดไว้ก่อน แล้วก็ลบออก เฮ้ย อย่ากระตุกดิ remove clear playlist คาราบาวไฟล์ เฮ้ย อ่า นะครับ อยู่ไหนวะตัว U แล้วก็ Open เปิดเพลง เปิดเพลงปลุกใจครับ เปิดเพลงปลุกใจ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไม่ใช่วินแอมมันนี้เว้ย เอาโอเคสามสิบเปิดมาสามสิบ ยี่สิบเอ็ด เออ อ่านะครับ ก็แตกไฟล์เสร็จ เป็นอันว่าแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาดูตรง mod ลากทั้งหมด เข้ามาเลยครับ ลากทั้งหมดเข้ามา กดโอเค อ่านะครับ เรา อ่านะครับ เราจะไปทดสอบ Minecraft กัน รอ รอโหลด นานแท้ ครับเออเดี๋ยวก็สอน สอนเดี๋ยว เดี๋ยววิธีเล่นนี่เดี๋ยวจะบอกวิธีเล่นไปด้วยนะครับ ร่างอยู่ยา อ่าอ่านี่ครับก็ถ้าถ้าติดขึ้นมา จะขึ้น mod ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะมี mod นะครับซึ่งถ้าใช้ของ เอส เค วี เนี่ยแบบของผมเนี่ยผมได้ทำการลงไปเมื่อกี้นะครับ จะเป็นหก mod loader แล้วก็หก mod activate นะครับซึ่งถ้ากดไปที่ mod เนี่ย จะพบว่าจะมี mod หกอัน ถ้าใช้แบบของผมอ่ะอ่าแต่ถ้าของคุณใช้ mod อะไรก็ไม่รู้ครับ ถ้า mod มัน active activate นะครับก็คือเอ้ยช่างแม่งทำไมกูใช้ตัดตัดตัดถ้า mod มันทำงานนะครับ มันจะขึ้นตรงนี้ นะครับมันจะเป็นอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอ่ะ แล้วเนี่ยถ้า mod มันติดจะขึ้นอย่างนี้เลยอ่ะเออ นะครับ กดดันดนดนเดนนะครับช่างมัน อ่าเราจะมาทดสอบมันนะครับ เอาเป็น Creative Mode อย่างนี้ป่ะ Lager Biome Default นะครับชื่อโลกว่า Attack on Titan นะครับ แม่ชื่ออาร์ตอะ นะครับแล้วก็รอรอไปเลยครับคอมสเปคไม่แรงอย่าเอาอะไรมากสเปคมันไม่แรงมากครับอย่าเอาอะไรมากครับ แป๊บ มายังวะ เฮ้ยน่าน่ะมาแล้วมาแล้วอ่า อ่านะครับวิธีใช้วิธีใช้ mod อ่าสอนสอนทีเดียวไปเลยดีกว่าปรับภาพกันคอมสเปคไม่มากอย่าเอาอะไรกับมันมาก โอ้ ป่าด้วย กระตุกตายหาอะไรทีนี้มึง แป๊บนึงแป๊บนึง อ่าครับ ต้องสำหรับ mod นี้ต้องคอมแบบแรงๆจริงๆนะครับ ถึงจะเล่นได้นะครับ เผื่อแบบเออเนี่ย mod นี้เออถ้าใช้ผิดเนี่ยเออใช้ไม่ไม่คล่องเนี่ยตกที่สูงตายได้นะครับ balance อะไรอะ power save อ่ากดดัน โอ้ย อยู่ในป่าแหลกแหลกแหลก นะครับ อ่ะ เดี๋ยว สำสำหรับวันนี้แตกต่างจาก mod อื่นก็คือ อ่า นะครับ ตรงนี้จะไม่มีให้เลือกนะครับว่าเป็น mod ประเภทไหนครับ อ่า ซึ่งไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่า mod มันไม่ activate นะครับ เข้าไปที่ combat นี่ครับจะอยู่ตรงนี้ อืม เชี่ยกระตุก อ่า ไอเทมที่ชื่อว่า hook shot hook hook shot แล้วก็ จะมีดาบ เดี๋ยว ทำไมมันกระตุกจังวะ ช่างมันนะครับ ดาบต้องหยิบก็ได้ครับ ลืมใส่ โอ้ย ไปกด เอฟ สี่ อย่าเพิ่งรีบกด อืม อืม นะครับ ซึ่ง อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว สาธิตวิธีใช้ทีเดียวเลย ใส่ อ่า นะครับ จะสังเกตได้ว่าเลขทางมุมซ้ายมือด้านบนสุด นะครับ จะเป็นจำนวนของแก๊สนะครับ ซึ่ง อ่านะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวจะสอนวิธียิงสลิงก่อนเลยกว่า อืม แป๊บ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 มันกระตุกจังวะ อ่ะ นะครับ ถ้าสังเกตได้ว่าเนี่ย อ่ะ ใช้อยู่สองปุ่มนะครับ วิธีการยิงสลิงก็คือจะมีปุ่ม V กับปุ่ม B ถ้าเรากดปุ่ม V ยิงสลิงทางด้านซ้าย โอ้แหลกเว้ย แล้วกดชิปกับปุ่ม V เป็นการปลดสลิงออกนะครับ อ่านะครับ แต่ถ้ากดปุ่ม V แหลกจริงๆเว้ย ปุ่ม B แหลกเว้ย เปิดอะไรไว้หลายอย่าง ไอคอนโน้ตออก NVIDIA Setting Exit Voice Master โอเค Line โอเค Back to game ครับ สังเกตได้ สังเกตนะครับว่าทุกครั้ง เอ้ย ทุกครั้งที่เราใช้ไปทีนึงครับ นะ ถ้าเราใช้เสร็จแล้วสังเกตได้ว่าเลขแก๊สที่อยู่ด้านบน มันจะลด ลดไปนะครับ จนกว่าเราจะปลดสายอะ ทีนี้เราลองกด B ไปตรงต้นไม้นู้นดู สังเกตได้ว่าแหลกสุดๆอะ ไม่บินไปวะ อ่านะไปละไปละ ถ้าสมมุติเราเปิดไว้สองอันพร้อมกัน ทำไงปลดทีเดียว กดเมาส์ตรงกลาง เมาส์ตรงกลาง มันจะมันจะปล่อยทั้งสองออก อ่านะครับสำหรับวิธีเติมแก๊ส วิธีเติมแก๊ส อ่า เหมือนเดิมครับไปที่ Combat แล้วจะมีอะไรอ่ะ อันนี้ชื่อภาษาอังกฤษเลยอ่านไม่ออก ให้หยิบออกมา กดตรงกลาง กดตรงกลาง ทำไมมันไม่ลงต้นไม้วะ แล้วก็คลิกขวา ถือแล้วก็คลิกขวา อ่านะจะพบว่าเต็มแล้วนะครับ อ่าโอ้ยทำไมเพลงมันซ้ำ เออช่างมันเถอะเอออ่านะครับสำหรับการรีวิวเนี่ยผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ save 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 เรา save เสร็จแล้วค่อยไปปิดกล่อง ฟังเพลงรอๆไป อ้าวนานนานจริงๆ ช่างแม่งกูกดปิดแล้วไอ้เหี้ยโอ้นานจริงๆครับพี่น้องอ๋อร้องไห้ ช่างแม่ง close video ไป close ไปโอ้ปิดกล้องเลยดีกว่า นะครับ ก็ โอ้ดับสักทีหนึ่ง close โปรแกรมนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วหวังว่า เอ่อ คลิปหน้าเราอาจจะเจอกันอีก เออไม่ต้องหวังว่า เดี๋ยวผมแคสเกมต่อแน่นอน อ่า นะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ปิดยังไงวะ